นักร้องยอดนิยมอันดับหนึ่งได้แก่ เกิดกลุ่มมิวสิกครับ
งานหายเงินหดกูขอยืม 5,000
นี่แสดงว่าเฮียแหละยายผมบีบนักร้องที่อยู่ในค่ายเฮียใช่ไหมถ้าไม่ได้30ผมถือว่าจบเฮ้ย
40%
ตกลง มึงชักมาทำเฮียอะไรกูตกลงกับเขาแล้ว มึงยิงทำไม
มือปืนชักแล้วต้องยิงไม่เช่นนั้นจะเสียโปรไฟล์
พวกเจ้าไปเฮ็ดท่าใดคือไอ้เพื่อนหลอกเขามาอยู่ในค่ายได้
กูแค่อยากมาสืบยังบางอย่างที่มันยังคาใจกู
ตกลงมึงสิเป็นนักร้องหรือนักสืบ
แผนต้องสำเร็จ
พรุ่งนี้มารับส่วนแบ่ง
มึงเสร็จกูแม่นตอนนี้กูเสร็จมึงแล้วนี่ พวกเขาสามคนรวมพลังกัน
เจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงอนาคตของเจ้าเนี่ยมันยังไปได้อีกไกล
ไอ้สิน
แม่
ไอ้สินเอาลูกเราอะยิงหัวมากเลย
เดี๋ยว300,000พ่อเป็นค่าดอกได้ป่ะครับ
ว่าแต่มึงมัดจำกูมา300,000น่ะ มึงเอาลูกกูไป3 ทีใช่ไหม
2ครับเมื่อยรับก่อน
น้ำลวกก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดให้เต็มที่เด้อ
จะไปให้มันเถอะเถอะ
สุดยอดไอ้แฝดนรกไอ้ดำดำพอง
เจ้าของใครอยู่ข้างหลังมึง
อยากไปถามไปกูอยู่แล้ว
กูนี่โคตรโชคดีเลยขนาดตกลงมายังมีฟูกรองรับ
ไอ้มึงมีความลับ
บอกว่าไม่ได้มีสูไม่ได้ของใครทั้งนั้นแหละ
กูบอกเนี่ยแล้วบักส้นตีนนี่มันเป็นไผ่เนี่ย มึงตายมึงนี่มึงตายไอ้มึงตาย
โอ้ยสาธุแมซี่ครับ
โอ้ my god บลากา
แล้ว